กูอยากจะร้องให้มันดังกว่านี้ แต่กูทำไม่ได้ คนมันเยอะไอ้ต่อ กูอายเขา
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
เรื่องราววันสิ้นสุดความรักของพี่ยมก็มาถึงแล้วนะครับ คือครั้งนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของเจมินนะฮะ แต่เป็นเรื่องราวของน้องสาลี่ที่พี่วอกจ้างมาเพื่อแกล้งให้พี่ยมรัก แล้วอาศัยวันหนึ่งจะหักอกพี่ยมนั่นแหละครับ เพราะพี่ยมแกเคยแกล้งพี่วอกไว้ เอาจริงๆตอนนั้นเราเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับว่าพี่ยมนี่ทำอย่างนี้ไม่คิดถึงใจเพื่อนเลยนะ คือในความเป็นจริงบางทีจะจริงจังหรือไม่จริงจังก็ตามแต่ก็ต้องให้รู้ว่าขอบเขตที่จะแกล้งกันมันควรประมาณไหนครับ ครั้งนั้นพี่วอกเสียน้องนิวนิวไป คนดูอย่างเรานี่สาปแช่งพี่ยมกันใหญ่เลยนะครับ และครั้งนี้ก็เป็นช่วงเวลาสิ้นสุดความรักของพี่ยม เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ ใจไม่แข็งอย่าดู ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
อ้าว ตัวเองโดดทำไมอ่ะ
เขากลัวตกหลุมรักตัวเองอ่ะ
ก็คงต้องเริ่มที่ฉากนี้เลยล่ะครับ เป็นเรื่องราวของพี่ยมที่จะขอน้องสาลี่แต่งงาน เหมือนในตัวอย่างเลยล่ะครับ พี่วอกแกเป็นคนวางแผนให้นะ ซึ่งพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแผนพี่วอกที่จะหักอกพี่ยมนะครับ จากตัวอย่างก็บอกเราไปหลายอย่างอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้บอกบทให้เรารู้ทุกอย่างนะครับ ครั้งนี้พี่วอกกับพี่เป็นต่อนั่งกินข้าวกันอยู่ที่บางบาสองคนก่อนครับซึ่งพี่เป็นต่อรู้แล้วนะครับว่าพี่วอกจะใช้สถานการณ์นี้เอาคืนพี่ยม ด้วยการให้น้องสาลี่หักอกพี่ยมในวันนี้ครับ แม้นพี่เป็นต่อจะพยายามห้ามแล้ว แต่พี่วอกก็สำทับด้วยครับว่าความแค้นที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันยังอยู่ในใจของแกอยู่เลย พี่ยมเคยทำให้น้องมิวมิวบอกเลิกพี่วอกไปนั่นแหละครับ แล้วพี่ยมกับน้องสาลี่ก็เดินเข้ามาดูแสดงความรักกันจนคนดูอย่างเรานี่แทบจะเอียนไปเลยนะครับ <laughs> น่าจะเป็นเบาหวานตามๆกันไปนะครับ นักแสดงที่สวมบทบาทเป็นน้องสาลี่ เธอก็แสดงได้ดีมากๆเลยนะครับ เธอน่าจะชื่อว่าคุณแจ็คกรินอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็ยังไม่รู้จักเธอดีนะครับ อยากให้เธอแวะเวียนกลับมาบ่อยๆนะครับ เธอแสดงได้ดีและสนุกมากๆครับผม เมื่อทั้งคู่นั่งโต๊ะอาหารแล้ว น้องสาลี่ก็ขอตัวไปที่ห้องน้ำครับพี่วอกก็เลยมาคุยกับพี่ยม ถึงแผนที่คุยกันไว้ว่าจะขอน้องสาลี่แต่งงาน เตรียมแหวนใส่ไข่ตุ๋นไว้เลย พอตักขึ้นมาก็ขอเธอแต่งงานได้เลย ซึ่งในใจพี่วอกเนี่ยคิดอยู่แล้วครับว่าจะอาศัยสถานการณ์นี้ในการให้น้องสาลี่บอกเลิกพี่ยมคาขอแต่งงานเลยแหละครับกะเอาคืนให้เจ็บกว่าหลายเท่าเลยนะครับเรื่องราวมันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการนะครับเหมือนในตัวอย่างเลยนะตอนเธอออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่ามีคนประคองเธอมาครับและผู้หญิงที่ประคองเธอมาก็บอกว่าพี่เขาล้มในห้องน้ำตอนนี้แหละครับอาการความจำเสื่อมสมองกลับของน้องสาลี่ก็เกิดขึ้นทันทีคล้ายๆใครรู้ไหมครับ <laughs> คล้ายๆพี่เป็นต่อครับ ถามอย่างตอบอย่างคือสรุปแล้วพูดกันไม่รู้เรื่องครับแต่พี่วอกเนี่ยแกสงสัยฮะอย่าเรียกว่าสงสัยเลยนะเรียกว่าปักใจเชื่อไปแล้วครับว่าน้องสาลี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะ คือน้องสาลี่จะไม่ยอมทำตามแผนที่พี่วอกวางไว้กับเธอครับเธอเลยแกล้งว่าตัวเองล้มแล้วสมองกลับครับพี่วอกจึงบอกให้พี่ยมรีบไปเอารถมาเพื่อเอาน้องสาลี่ไปโรงพยาบาลครับจังหวะนั้นพี่วอกก็พยายามพูดคุยกับน้องสาลี่แกบอกว่าแกรู้ว่าไม่ได้เป็นจริงแต่น้องสาลี่ก็ยังตอบกลับแบบไม่ตรงคำถามเหมือนเดิมครับพอพี่ยมมาก็เลยต้องพากันไปที่โรงพยาบาลครับเมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็ไปเจอหมอระหว่างที่หมอกำลังพูดคุยอยู่นั้นคุณหมอก็เลยบอกให้ทั้งหมดเนี่ยออกไปจากห้องก่อนขออยู่กับคนไข้สองคนก่อนพอทั้งหมดออกไปข้างนอกคนดูอย่างเราก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าหมอคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของน้องสาลี่ครับ ซึ่งเธอได้นัดไว้ก่อนแล้วว่าให้ช่วยวินิจฉัยโรคเธอว่าเธอเป็นโรคสมองกลับจากการที่ล้มหัวฟาดนี่แหละแต่อาการไม่ได้หนักมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำ ที ซี สแกนก็ได้สุดท้ายพี่ยมก็เลยต้องพาน้องสาลี่กลับมาที่บางบาเหมือนเดิมครับถึงตรงนี้เราแค่รู้ว่าน้องสาลี่เธอแกล้งสมองกลับนะครับโดยที่พี่วอกเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหนักไปกว่านั้นพี่ยมเนี่ยไม่รู้ว่าถูกหลอกสองชั้นเลยนะครับ <laughs> พี่วอกยังคงสงสัยพี่เป็นต่อว่ามีส่วนร่วมในแผนของน้องสาลี่หรือเปล่า พี่เป็นต่อก็ดูเหมือนว่าแกทำหน้าแปลกๆนะครับตอนเราดูอยู่ยังรู้สึกว่าอ้าวพี่เป็นต่อนี่น่าจะไปรู้อะไรมาก่อนหรือเปล่าจนพี่เป็นต่อได้นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าวันนี้ครับน้องสาลี่เธอมาที่บ้านของพี่เป็นต่อแล้วขอให้พี่เป็นต่อเนี่ยช่วยคิดแผนว่าจะทำยังไงไม่ต้องหักอกพี่ยมเพราะเธอรู้สึกสงสารพี่ยมครับเธอรู้สึกว่าพี่ยมรักเธอมากๆเธอจึงไม่อยากทำให้แผนมันสำเร็จแล้วดูสิเนี่ยขนาดคนชั่วยังมีคนสงสารเลยนะครับจนพี่เป็นต่อรู้สึกว่าก็ไม่ควรจริงๆแล้วแหละแกจึงออกอุบายล้มหัวฟาดสมองกลับให้กับน้องสาลี่นี่แหละครับแล้วถึงแม้พี่ยมกับพี่วอกเข้ามาในห้องนั้นก็ไม่ได้เห็นว่าทั้งคู่คุยกันอยู่นะครับกลับมาที่ปัจจุบันครับที่บางบานะพี่เป็นต่อยิ้มขึ้นมาหลังจากที่ตัวเองคิดสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไปครับจนพี่วอกสงสัยว่ายิ้มอะไรเออ ทั้งฝั่งพี่ยมกับน้องสาลี่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องครับจนพี่จวบมาคุยด้วยแล้วถามว่าเธอเป็นอะไรเนี่ยพี่ยมตอบว่าเธอสมองกลับนิดหน่อยพี่จวบก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ยจนสุดท้ายพี่ยมเลยคิดแผนได้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องพาน้องสาลี่กลับไปที่ห้องของแก แล้วเผด็จศึกเลยครับ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็เป็นผัวเมียกันเลยไม่ต้องรอแต่งงาน <laughs> พอขอแต่งงานก็เกิดอาการชักอยู่ดียุ่งยากเปล่าๆซึ่งประเด็นนี้พี่วอกเห็นด้วยเฉยเลยครับอ่ะสงสัยไหมครับว่าทำไมพี่วอกเห็นด้วยไหนว่าจะให้หักอกพี่ยมไงมันเป็นเพราะว่าพี่วอกเนี่ยแกจะจัดการเรื่องราวสมองกลับของน้องสาลี่ก่อนนี่แหละครับเพราะอย่างน้อยน้องสาลี่ก็คงไม่อยากที่จะได้พี่ยมเป็นผัวใช่ไหม <laughs> หรือไม่อยากให้พี่ยมทำอะไรเธอนั่นแหละตอนนี้น้องสาลี่ก็ได้ยินด้วยครับเธอคิดว่าตัวเองซวยแล้วจะหนีรอดจากไอ้สักกรินดาวร้ายได้ยังไง <laughs> ยิ่งพี่วอกแกล้งพูดว่าเดี๋ยวจะหยอดยาให้พี่ยมพาน้องสาลี่ไปตอนนี้น้องสาลี่เธอก็เลยต้องแกล้งปวดหัวแล้วสมองกลับมาเป็นแบบเดิมอีกรอบครับ <laughs> เมื่อแกล้งปวดหัวสมองกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็กลับเข้าแผนเก่าของพี่วอกครับผมพี่ยมก็เลยไปบอกให้พี่จวบเอาไข่ตุ๋นมาเสิร์ฟฮะจำได้ไหมครับไข่ตุ๋นมีแหวนขอแต่งงานอยู่ในนั้นฮะตอนนี้น้องสาลี่ไม่รู้จะทำยังไงฮะเพราะพี่วอกเนี่ยขู่ไว้ว่าถ้าไม่ทำตามแผนจะหยอดยานอนหลับแล้วส่งให้พี่ยมทำเมียครับ <laughs> โหดจัดเลยพี่เรา เธอบอกให้พี่เป็นต่อช่วยเธอแต่พี่เป็นต่อบอกว่าทำตามที่มันพูดไปเถอะเรื่องมันจะได้จบจบ สุดท้ายซีนขอแต่งงานก็กำลังจะเกิดขึ้นครับไข่ตุ๋นก็มาถึงพี่ยมกำลังจะให้น้องสาลี่ตักไข่ตุ๋นขึ้นมาฮะได้เจอแหวนแต่งงานแต่น้องสาลี่เธอไม่รอไปถึงจุดนั้นนะเธอเฉลยทันทีว่าพี่วอกจ้างเธอมาหลอกให้พี่ยมรักแล้วเธอจะได้มาหักอกพี่ยมซึ่งที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ใช่ความจริงครับ พี่ยมนี่จะเรียกว่าหน้าอึ้งหรือเสียใจน้ำตาคอเบ้าไปเลยนะครับและน้ำตาก็ค่อยๆไหลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่วอกก็หัวเราะแล้วลุกขึ้นมาเดินมาหาพี่ยมแล้วก็เฉลยว่ามันเป็นแผนของแกครับอ่ามึงทำให้กูเลิกกับน้องมิวมิวกูเอาคืนมึงฮะ ตอนนี้แม้นคนดูอย่างเราก็รู้สึกสงสารพี่ยมจับใจเลยนะครับคือลืมความชั่วที่แกเคยทำในอดีตมาก่อนเลยนะเพราะการแสดงของแกจริงๆนะฮะคือหมายถึงพี่เจี๊ยบนะฮะแกแสดงได้ดีมากเลยนะครับแกค่อยๆพูดน้ำตาค่อยๆไหลแกบอกว่าแกไม่ได้โกรธน้องสาลี่หรอกนะครับเพราะความรักมันบังคับกันไม่ได้แกบอกว่าแกผิดเองที่ไปรักน้องสาลี่มากเกินไปน้องสาลี่ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษพี่ยมฮะจังหวะที่แกหยิบแหวนขึ้นมาจากไข่ตุ๋นเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดแหวนวงนั้นแล้วแกก็ร้องไห้ไปด้วยครับแหม่ฉากนี้นี่เล่นเอาคนดูอย่างเราสำนึกผิดไปด้วยไม่ทันเลยนะครับ เพราะเราคิดว่ามันน่าจะสะใจไหมอ่ะแต่พี่ยมเล่นซะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกผิดไปกับพี่วอกกับน้องสาลี่เลยนะครับ ยิ่งจังหวะแกมองแหวนวงนั้นแล้วเงยหน้าขึ้นมามองน้องสาลี่คนรู้สึกผิดในนั้นน่าจะเยอะมากเลยนะครับ <laughs> พี่เป็นต่อบอกว่าสะใจมึงหรือยังพี่วอกบอกว่าก็กูไม่รู้ว่ามันจะเสียใจขนาดนี้มึงก็ลองรักใครจริงๆสักคนหนึ่งสิไอ้วอกมึงจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงนี่พี่ยมรักน้องสาลี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เล่นซะเราเชื่อเลยนะครับก็เชื่อจริงๆนั่นแหละก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละที่พี่ยมรักน้องสาลี่นะครับจนน้องสาลี่รู้สึกผิดเอามากๆครับเธอจึงบอกว่าถ้าจะด่าใครสักคนหนึ่งก็ต้องด่าพี่วอกนะ พี่วอกจึงบอกว่าเอามึงด่ากูเลยถ้ามันทำให้มึงเจ็บน้อยลงอ่ะตอนนี้พี่วอกแกรู้สึกผิดมากๆแล้วนะครับ พี่ยมจึงบอกว่ากูไม่ด่ามึงหรอกกูต้องขอบคุณมึงมากกว่าที่มึงทำให้กูรู้ว่ากูรักน้องสาลี่ขนาดไหนปาติดโท จากนั้นเพลงเศร้าก็ดังขึ้นมา <laughs> พี่ยมร้องไห้แล้วก้มหน้าเดินไปทางห้องน้ำครับพี่เป็นต่อก็เลยถามว่าเอามึงจะไปไหนคำพูดที่พี่ยมพูดเล่นเอาเราเศร้าหนักยิ่งกว่าเดิมอีกครับแกบอกว่ากูอยากร้องไห้ให้มันดังมากกว่านี้แต่กูทำไม่ได้ คนมันเยอะไอ้ต่อกูอายเขา แล้วพี่ยมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำป๊าดอย่างกับพระเอกเกาหลีเลยนะครับ <laughs> สุดท้ายพี่วอกต้องสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำกับพี่ยม เล่นสนักเลยนะครับแกไม่คิดว่าพี่ยมจะอินกับความรักกับน้องสาลี่มากขนาดนี้นะครับเอาจริงๆนะครับครั้งนี้พี่ยมนี่ เอ็ม วี พี เลยฮะคือพี่เจี๊ยบเนี่ยแก เอ็ม วี พี เลยฮะโดยเฉพาะการแสดงในบทเสียใจอกหักของแกนี่บอกเลยว่าสุดยอดนะครับไม่คิดว่าแกจะหล่อในความรักได้ขนาดนี้นะ แรกๆจริงๆผมรอเลยนะว่าพี่ยมจะโดนพี่วอกเอาคืนแบบเจ็บๆสะใจยังไง แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆอ้าวกลับกลายเป็นสงสารพี่ยมเฉยเลยลืมเรื่องที่พี่วอกโดนพี่ยมแกล้งไปหมดไปเลยนะครับ ตอนนี้ต้องยกเครดิตให้กับสักกรินดาวร้ายพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับแสดงบทบาทนี้ได้ดีมากๆเลยนะ จนเราแอบคิดว่าถ้าน้องสาลี่เปลี่ยนมาชอบพี่ยมจริงๆได้ก็น่าจะดีนะพี่ยมจะได้สมหวังในความรักบ้างนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวร้ายนะเฮ้ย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 สักการินดาวร้ายนะเฮ้ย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 